สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านคำภาษาอังกฤษกันนะคะ คำที่ผสมด้วยสระอีค่ะ ee เท่ากับเสียงสระอีในภาษาไทยนะคะ พร้อมแล้วเราไปฝึกกันเลยค่ะ B E bee bee แปลว่าผึ้ง S E see see แปลว่าเห็นหรือพบหรือเจอ N E knee N E knee แปลว่าเข่า คำนี้ตัว K จะไม่ออกเสียงนะคะ เราจะออกเสียงตัว N เลยค่ะ ต่อมาค่ะ T E tree tree แปลว่าต้นไม้ F E free free แปลว่าฟรี อิสระ หรือว่างนะคะ ต่อมาเราจะมาฝึกคำที่ผสมด้วยสระอี และมีตัวสะกดกันค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มค่ะ T E N teen teen วัยรุ่น B E F beef beef เนื้อวัว M E T meet meet พบหรือเจอ P E L peel peel ปอกเปลือก F E T feet feet เท้าสองข้าง เรามาฝึกเพิ่มเติมกันนะคะ Free free see see knee knee bee bee beef beef meet meet teen teen seen seen peel peel feel feel
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาฝึกอ่านภาษาอังกฤษไปพร้อมๆ กันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ